สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษราคัม ฉัตรวิจิตรค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนสูตรของ Microsoft Excel นะคะ เรื่อง SUMIF ค่ะ ฟังก์ชันของ SUMIF นะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ค่ะ ซึ่งจะใช้เพื่อการคำนวณหาผลรวม ที่มีมากกว่า 1 เงื่อนไขค่ะ หรือสรุปยอดของตัวเลขจากฐานข้อมูลที่มีการบันทึกข้อมูลซ้ำเกินหลายตัวนะคะ เรามาดูแบบที่ 1 กันเลยค่ะ แบบที่ 1 นะคะ โจทย์ถามว่าสาขากรุงเทพมี Camry ทั้งหมดกี่คันค่ะ เราก็เลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะคะ แล้วก็พิมพ์ Bangkok ค่ะ ต่อมานะคะ พิมพ์ Camry ค่ะ แล้วก็เลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะคะ พิมพ์ช่องใส่สูตรพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้วก็พิมพ์ SUMIF ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เลือกจำนวนค่ะ คลิกเซลล์ D3 ถึงเซลล์ D17 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายคอมมาค่ะ ต่อมาค่ะ เราเลือกสาขาค่ะ ตั้งแต่ B3 จนถึง B17 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายคอมมาค่ะ แล้วเราก็คลิกที่ Bangkok ที่เราพิมพ์เอาไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็กด F4 2 ครั้งค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องหมายคอมมาค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็เลือกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ C3 จนถึง C17 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องหมายคอมมาค่ะ แล้วเราก็กด Camry ค่ะ กด F4 2 ครั้งค่ะ แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บปิดค่ะ กด Enter ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ทราบว่าสาขากรุงเทพนะคะ มี Camry ทั้งหมดกี่คันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ สาขาพัทยามี Vios สีขาวทั้งหมดกี่คันนะคะ เราก็เริ่มพิมพ์พัทยาก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ พิมพ์ Vios ค่ะ แล้วก็พิมพ์ White ค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มเซลล์ คลิกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งค่ะ กดเครื่องหมายเท่ากับค่ะ และพิมพ์ SUMIF ค่ะ ต่อมาค่ะ เลือกจำนวนนะคะ ตั้งแต่เซลล์ที่ 3 นะคะ E3 จนถึง E50 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายคอมมาค่ะ แล้วเราก็เลือกสาขานะคะ ตั้งแต่ B3 ถึง B50 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายคอมมาค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาเลือกพัทยาที่เราพิมพ์ไว้ค่ะ กด F4 2 ครั้งค่ะ แล้วก็เครื่องหมายคอมมาค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็เลือกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ C3 ถึง C50 ค่ะ กด F4 ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายคอมมาค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็เลือก Vios ค่ะ กด F4 2 ครั้งค่ะ กดเครื่องหมายคอมมาค่ะ แล้วเราก็เลือกสีนะคะ ตั้งแต่ D3 จนถึง D50 ค่ะ กด F4 ค่ะ กดเครื่องหมายคอมมาค่ะ แล้วเราก็เลือกไว้ค่ะ กด F4 2 ครั้งค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ กด Enter ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ทราบแล้วค่ะว่าสาขาพัทยานะคะ มี Vios สีขาวทั้งหมดกี่คัน ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทราบนะคะ ก็ลองกดกลับไปดูอีกครั้งนะคะ ว่าวิธีการทำนี้เป็นอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ